ให้มัน auto มันก็แพ้โชว์ผมมาดิ มันจะ95%ทำไมอะไรก็ นั่นน่ะเลย ไม่เอาชิบหายละ แล้วมึงโอ้โห ไปยืนแล้วโคตรเซ็ง ผมว่าตายตั้งแต่ต้นเนี่ยแหละสภาพ โอ้ ไม่ยืนตรงไฟทำไมวะเนี่ยหลู แล้วอย่างลอกเลยตีกล่องแตกปุ๊บแม่งเก็บเลย เนี่ยละ มันจะเดินมาเก็บอีกไหมเนี่ย เรียบร้อย แล้วอย่างนี้มันจะมีกล่องมาให้เก็บทำไมวะเนี่ย ไม่เคยได้เก็บเลย ใช่ เวรละ โอ้โหจะตายน้ำหนึ่ง เดี๋ยวเว้ย นั่นน่ะดิ ไม่ใช่ว่าผมเตะมันไปตั้งหลายรอบแล้วเหรอวะตอนนี้ มันถึงยังวะ ว่าจะจบ turn 10เร็ววะเนี่ย อืม พื้นไฟมันจะเยอะแยะอะไรขนาดนั้นวะนะ ยังไงก็แตกใช่ไหม เดินเข้ามาเออนั่นแหละสวย ที่รอคอย อ้าวเดินไม่ได้ด้วยอ้าว หึ โอ้โห อย่างนี้ก็ได้อ่ะ ขับให้มันเดินขึ้นมาเออนั่นแหละ อ้าวเวรละ ต้องยอมอ่ะ เพราะไม่งั้นมันเดินออกไฟแน่นอน อ้าว ยอมเจ็บแต่ไม่ยอมเจ็บ ไปดิ เอ้าสวยเดินยืนอย่างนี้ เอ้าดีเลย แต่โดนสองตัวยิงโดนสองตัวด้วย อ้าว ไม่ใช่ละ โอ้ติดขี้ด้วย เข้ามาดีครับ ไหนเลือดผมไม่ลดเลยเห็นไหม เอาละอันเนี้ยชิบหายละ ต่อตรงนี้ โอ้ โอ้เชิด โอ้เชิด ตรงนี้นะยอมแลกมากกว่า โอ้ยไม่แลกมันจะตายละ คิว ออกไม่ได้ด้วยโดน body block เนี่ย อ้าว อ้าวสวย ขอบคุณครับ ของโคตรดี อืมสวย ยิงไม่ได้แล้ว เหลือเท่าไหร่วะ
ตอนนี้อยู่ section ไหนแล้วพี่
chapter 7นะครับ
ทับ7แล้วอ่ะ ผมติดที่6/10อ่ะ ไปไม่ได้
แชร์จอได้แล้วเดี๋ยวช่วยแนะนำได้
ได้ให้พี่เอ็นจบก่อนดีกว่า
ยอมแล้ว มันจะตายอยู่แล้ว พัน เอ้าอันตีต่อขอขี้เน้นๆ ไม่ขี้โถเอ้ย อยู่
วันหนึ่งได้เหรียญเท่าไหร่พี่เนี่ย
โอ้พูดถึงเหรียญแล้วน้ำตาจะไหล โอ้ย
นี่ไงได้แล้ว